ทว่าน่าเสียดายที่พลับพลาของต้าอ๋องแห่งหลีอยู่ท่ามกลางทหารนับแสน ใช่ว่าจะเข้าถึงได้ง่ายๆ ดุมล้อยังคงหมุนไปช้าๆไม่หยุด อีกแค่วันเดียวก็จะถึงแม่น้ำอามันแล้ว คืนนี้เฟิงหมิงยังคงต้องนอนอยู่ในอ้อมกอดของเร่อเหยียนเหมือนอย่างที่ผ่านมา เขาเบิกตาในความสลัวเพื่อรวบรวมความคิดที่สับสนของตัวเองให้เป็นหนึ่งท่าทีของต้าอ๋องแห่งหยงเหยียนกับการเคลื่อนไหวของเลี่ยเอ๋อนั้นเขาเข้าใจหมดแล้ว ทว่าในส่วนลึกของหัวใจ กลับตระหนักดีอย่างดีว่ายังมีปมอีกปมหนึ่งซุกซ่อนอยู่เขาคลี่คลายปมปริศนานี้ออก เขาถึงจะสามารถเข้าใจสถานการณ์ได้ทั้งหมด ค่ำคืนแล้วยังนอนไม่หลับเหรอ ยังคิดถึงเรื่องใดอยู่ อยู่ๆเร่อเหยียนก็ลืมตาขึ้นมาท่ามกลางแสงเทียนสลัวอย่างข้าจะมีอะไรให้คิดได้ ก็ข้าอยู่ในกำมือของเจ้าแล้วไม่ใช่หรือไง เฟิงหมิงพูดลอดไรฟัน จะกอดเสียจนข้าอึดอัดไปหมดจะนอนหลับได้อย่างไง เร่อเหยียนมองคนพูดอย่างไม่เชื่อนักก่อนจะหัวเราะเบาๆและอ้าปากทำท่าจะพูดอะไรบางอย่างออกมาทว่าด้านนอกพลับพลาก็มีเสียงรายงานขึ้นมาเสียก่อน ฝ่าบาทหน่วยลาดตระเวนส่งรายงานกลับมาว่าเรือน้อยเรือใหญ่ที่จอดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอามันบัดนี้หายไปไม่เหลือเลยสักลำพะเยะค่ะ ที่แท้ก็เป็นอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆด้วยเฟิงหมิงแอบยิ้มอยู่ในใจเร่อเหยียนลุกขึ้นจากเตียงและสั่งเสียงต่ำไปถามชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำว่ามันเอาเรือเหล่านั้นไปอยู่ที่ไหนหมด ทูลฝ่าบาทริมฝั่งแม่น้ำอามันไม่มีคนไม่มีบ้านผู้คนอาศัยอยู่เลยแม้แต่ครัวเรือนเดียวพะยะค่ะหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านว่างเปล่ากลายเป็นหมู่บ้านร้างไม่มีผู้ใดเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียวเร่อเหยียนขมวดคิ้วแน่นและสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีถ่ายทอดคำสั่งตัดไม้ต่อเรือทูลฝ่าบาท น่ากลัวว่าทหารที่นั่งคุกเข่ารายงานอยู่ข้างนอกป่านนี้คงจะเหงื่อการแตกพลั่กไปทั้งตัวแล้วถึงได้พูดอึกอึกอักอักต้นไม้ในบริเวณรอบๆถูกเผาทิ้งหมดแล้วโครมเสียงของตกลงพื้นดังลั่นมาจากด้านในพลับพลาทำให้ประโยคที่พูดอยู่ชะงักค้างทันทีเร่อเหยียนหน้าดำคล้ำด้วยโทสะรูปสลักจากหยกสูงเท่าคนจริงที่อยู่ใกล้ตัวถูกผลักลงพื้นทว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวก็สูดลมหายใจเข้าลึกแล้วกลับไปมีท่าทางสุขุมเหมือนอย่างเก่า สมกับที่เป็นต้าอ๋องแห่งหลีผู้เกรียงไกรเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะวัดตามองเฟิ่งหมิงอย่างคุกคามพอถามหมิงอ๋องสักนิดว่าเรื่องราวมันเป็นเช่นไรแม้คำพูดที่ใช้จะสุภาพเป็นทางการแต่ว่าเขาขวัญว่า จะเกิดการอารมณ์ขึ้น ระเบิดอารมณ์ขึ้นก็ชัดเจนเฟิงหมิงมองโทสะของฝ่ายตรงข้ามอย่างนึกสนุกจนในที่สุดก็อดจะยิ้มน้อยๆออกมาไม่ได้ก็เอนตัวลงนอนบนเตียงแล้วแกล้งถามเจ้าออกจากเก่งกาจขนาดนี้จนถึงตอนนี้อะไรเป็นอะไรยังเดาไม่ได้อีกเหรอ ต้าเอาให้ยงเหยียนคิดไม่ซื่อกับข้าตั้งแต่แรกเหรอเร่อเหยียนถามขึ้นด้วยน้ำเสียงครางใจมันแค่รัฐเล็กๆแท้ๆกับกล้าตั้งตัวเป็นปรปักษ์กับรัฐดีของข้าเชียวหรือข้าบอกแล้วไงว่าหยิกเล็กเจ็บเนื้อไม่ว่ารัฐนั้นจะเล็กแค่ไหนก็ต้องร่วมผนึกรัฐ ก็ต้องร่วมผนึกกำลังกับรัฐอื่นเพื่อต้านศัตรูที่แข็งแกร่งอยู่ดีอีกอย่างแต่ไหนแต่ไรมา ชีเหลยก็เป็นรัฐคุ้มกันให้รัฐหยงเหยียนด้วยเฟิงหมิงถอนหายใจน้อยๆเล่อเหยียนกำมือสองข้างแน่นขณะเดินเข้าไปหาร่างบนเตียงทีละก้าวทีละก้าวด้วยดวงตาเป็นประกายวาวโรจน์อย่างน่ากลัวเจ้ารู้เรื่องนี้ดีสินะมือใหญ่กระชากอกเสื้อฝ่ายตรงข้ามขึ้นเฟิงหมิงรู้ดีว่าตนเองไร้เรี่ยวแรงจะต้านอีกฝ่ายได้จึงได้แต่ยิ้มคืนดวงตาสุกใสดุจหยดน้ำจ้องมองเร่อเหยียนด้วยแววตาเยาะหยันอยู่ในทีเพี้ยมือข้างหนึ่งฟาดลงบนบ้องหูเต็มแรงจนร่างเฟิงหมิงร่วงลงจากเตียงแล้วไปกลิ้งอยู่บนพรมปูพื้นสองตลบเสียงวิงวิงดังขึ้นในหูและสมองที่มึนชาพอเจ้าตัวเงยหน้าขึ้นก็ปรากฏว่ามีโลหิตสีแดงเข้มไหลออกมาตรงมุมปากเจ้าอยากบีบให้ข้าฆ่าเจ้าหรืออย่างไรเร่อเหยียนพึมพำเสียงหนักๆในคอเหตุใดเจ้าต้องบีบให้ข้าฆ่าเจ้าด้วยจริงสิ ที่พวกมันส่งคนมาช่วยเจ้ามิได้ขาดระยะ ก็เพราะว่าหากเจ้ายังอยู่ในกองทัพหลีพวกมันจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเจ้าเป็นคนมีผลต่อสถานการณ์การรบมากที่สุดดวงตาดุดันจ้องมองเฟิงหมิงขณะที่เจ้าตัวพูดเน้นเสียงออกมาทีละคำข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอกนับแต่วันนี้เป็นต้นไปชิวเย่และชิงชิวจะเข้ามาในพระพานี้ไม่ได้ ข้าสั่งให้นางกำนัลคนอื่นมาคอยรับใช้เจ้ารับรองว่าจะให้รับใช้เจ้าอย่างไม่ขาดตกบกพร่องแน่ดวงตาวาวโรจน์คู่นั้นจ้องมองเฟิงหมิงอยู่สักชั่วอึดใจก่อนที่ร่างสูงใหญ่จะหมุนตัวออกจากพลับพลาไป การไม่ได้ผิดไปจากที่เฟิงหมิงคาดคะเนเอาไว้เมื่อทัพหลีเคลื่อนพลมาถึงแม่น้ำอามันตรงริมฝั่งไม่มีทั้งเรือและต้นไม้ทัพหลีไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตั้งค่ายอยู่ริมน้ำและสั่งไพร่พลไปตัดไม้จากที่ไกลไกลออกไปมาต่อเรือโชคดีที่กองทัพหลีมีความแข็งแกร่งดังนั้นแม้จะตั้งค่ายอยู่ริมน้ำก็ไม่มีใครซุ่มโจมตีจะมีคนมาสร้างความวุ่นวายบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเร่อเหยียนมัวแต่ทุ่มเทกับการยึดครองฉีเล่ยดังนั้นจึงลืมความแค้นที่มีต่อเต้าแห่งหยงเหยียนไปก่อนชั่วคราวหมิวกวงเป็นผู้ที่รับผิดชอบการต่อเรือซึ่งนางก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี ด้วยในเวลาไม่ถึงครึ่งเดือนเรือได้ใช้ข้ามแม่น้ำก็เสร็จสมบูรณ์ ครึ่งเดือนที่ผ่านมาเฟิงหมิงถูกขังในพลับพลาตลอดเวลาชิวเย่และชิงชิวไม่สามารถย่างกรายเข้ามาแต่แม้แต่เงาซ้ำนางกำนัลสองสามคนที่คอยรับใช้เขานั้นก็คอยควบคุมความประพฤติของเขาอยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งเร่อเหยียนเดินเข้ามาในพลับพลาและเกี่ยวไปคางเขาขึ้นพร้อมพูดด้วยเสียงรื่นรมเรือทั้งหมดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้ายังมีวิธีไหนจะมาหยุดยั้งกองทัพของข้าอีกหรือไม่เฟิงหมิงนึกสะท้านอยู่ในใจด้วยคิดไม่ถึงว่ากองทัพหลีจะว่องไวถึงเพียงนี้ตาอ๋องหนุ่มกรอกตาและยิ้มว่าเจ้าคงจะรู้สินะว่าอีกฝั่งของแม่น้ำอามันมีกองทหารชีเลยซุ่มอยู่หรือคิดหรือว่าข้าจะไม่รู้เช้าวันพรุ่งข้าจะพาเจ้าไปหาเรา ชาวชีเลยที่เฝ้ารอวันที่เจ้าได้เห็นหน้าเจ้าแทบขาดใจพวกนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเร่อเหยียนสั่งให้คนป้อนยาเฟิงหมิงจนหมดถ้วยก่อนจะพาฝ่ายตรงนั้นนั่งเรือข้ามฝั่งไป ธงประจำรัฐหลีโบกสะบัดอยู่ในสายลมสองข้างของเรือพระที่นั่งคือเรือองครักษ์ที่คอยแล่นขนาบไม่ห่างพอแล่นข้ามแม่น้ำไปจนอยู่ห่างจากอีกฝั่งเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตรขบวนเรือรัฐหลีก็หยุดทันใดนั้นริ้วธงนับหมื่นนับพันผุดขึ้นมาจากฝั่งซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นธงฉีเล่ยและธงยงเหยียนทุกคนเบิ่งตามองกันให้ดีหมิงอ๋องชีเหลออยู่ตรงนี้แล้วเร่อเหยียนหัวเราะเสียงดังแล้วประคองเฟิงหมิงไปยืนที่หัวเรือเสียงคนบนฝั่งดังเซ็งแซ่ขึ้นมาทันทีคำว่าหมิงอ๋องแห่งแค่สองคำมีผลต่อจิตใจผู้คนอย่างมหาศาลเฟิงหมิงขมวดคิ้วแน่นสิ่งที่เขาไม่ต้องการเห็นมากที่สุดก็คือการที่ตัวเองซึ่งมีศักดิ์เป็นหมิงอ๋องถูกเร่อเหยียนใช้ในการทำลายขวัญกำลังใจของทหารนี่แหละธงชีเหลยอันเคยคุ้นโบกพริ้วอยู่ตรงหน้าเมื่อเห็นธงชีเหลยเฟิงหมิงก็อดจะคิดถึงหรงเถียน และปวดใจขึ้นมาไม่ได้เขารีบตะโกนบอกด้วยเสียงอันดังข้าไม่ใช่หมิงอ๋องพวกเจ้ารีบยิงธนูเร็วเข้า ประโยคนั้นทำให้ทหารหลีที่บนเรือเริ่มใจคอไม่ดีทว่าเร่อเหยียนก็คิดเอาไว้แล้วว่าเฟิงหมิงจะต้องพูดเช่นนั้นจะได้ยกมือปิดปากฝ่ายนั้นเอาไว้แล้วหัวเราะช่างเปิดฉากได้น่าประทับใจนักทว่าหมิงอ๋องรออีกสักครู่ค่อยทำตัวเป็นวีรบุรุษก็ยังไม่สายเฟิงหมิงสรานเฮือกอยู่ในใจหรือเร่อเหยียนจะมีแผนอะไรอีกระหว่างที่กำลังนึกกังวลอยู่นั้นเสียงร้องอย่างพร้อมเพรียงกำลังขึ้นจากบนฝั่ง ธงประจำตัวต้าอ๋องสองผืนสะบัดไหวไปมาในสายลมเหล่าทหารต่างพากันแหวกช่องว่างตรงกลาง เปิดทางให้อาชาตัวงามสองตัวเดินออกมาพร้อมกันธงประจำตัวต้าอ๋องแห่งหยงเหยียนย่อมเป็นสัญลักษณ์การแสดงมาถึงของต้าอ๋องแห่งหยงเหยียนดวงตาคู่สวยตวัดมองไปยังธงประจำตัวต้าอ๋องแห่งชีเหลยแล้วให้สั่นสะท้านไปทางร่างลำคอตีบตันจนพูดอะไรไม่ออกบุรุษผู้สง่างามที่อยู่บนหลังม้าอีกตัวก็คือหรงเถียนหรงเถียนที่ยังมีชีวิตอยู่หรงเถียนที่ในชีวิตนี้เฟิงหมิงไม่มีวันจำคนผิดเด็ดขาดหรือว่านี่จะเป็นความฝันถ้าเช่นนั้นเขาก็ไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกเลยตาอ๋องทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เสียงทหารชีเหลยบนฝั่งแซ่ซ้องถวายพระพรดังก้องสะเทือนหูปลายดาบสะท้อนแสงอาทิตย์วาววับ นับหมื่นนับพันเล่มถูกชูขึ้นฟ้าและกวัดแกว่งไปมาไม่หยุด หากมองจากที่ไกลๆจะเห็นว่าริมฝั่งเต็มไปด้วยปลายเล็กแหลมนับไม่ถ้วน หรงเถียนโบกมือด้วยท่วงท่าสบายสบายทว่ากลับองอาจงามสง่าหาใครเปรียบทำให้เสียงโห่ร้องยิ่งกึกก้องกว่าเดิม การปรากฏกายแบบกระทันหันของต้าอ๋องแห่งชีเหลยทำให้ทหารหลีที่อยู่ในบนเรือล้วนแล้วแต่ตัวสั่นด้วยความตื่นตระหนก หรงเถียนมองข้ามผิวแม่น้ำไม่กี่ร้อยเมตรไปยังเร่อเหยียนและพูดเสียงต่ำ เล่อเหยียน เหตุใดเจ้าถึงยกทัพข้ามเขตแดนฝานเจียยงเหยียนแล้วมาตั้งค่ายประชิดชายแดนชีเล่ยของข้าเช่นนี้ล่ะ เมื่อหรงเถียนเริ่มพูดเสียงอื้ออึงกึกก้องที่ดังจนถึงไม่ครู่ก็เงียบกริบลงไปทันที เสียงทุ้มต่ำทว่ากังวานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจดังก้องมาถึงเรือเฟิงหมิง รู้สึกเหมือนฟ้าฝ่าเปรี้ยงเข้ามาในหูร่างทั้งร่างสั่นน้อยๆไม่หยุด สายของเร่อเหยียนสืบรู้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าหรงเถียนยังไม่ตาย ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แสดงอาการประหลาดใจเหมือนเมื่อแรกที่ได้ยินข่าว ได้แต่พูดด้วยเสียงเรียบเรื่อยว่าการขยายอาณาเขตของตนให้กว้างไกลถือเป็นหน้าที่ของต้าอ๋องเจ้ารีบยอมแพ้แล้วประเคนชีเลยให้ข้าเสียดีกว่า แล้วข้าจะยอมละเว้นชีวิตเจ้าให้น่าขันเหตุใดข้าต้องยอมแพ้เจ้าด้วย หากเจ้าไม่ยอมแพ้ข้าจะฆ่าคนผู้นี้เสีย สายตาของหรงเถียนเพิ่งจะตวัดไปมองเฟิงหมิงก็ตอนนี้ทว่าแววตาของฝ่ายนั้นเป็นแววตาที่เฟิงหมิงไม่เคยเห็นมาก่อน ความรักความตื้นตันความเจ็บปวดความเดือดดาลที่หวังจะได้เห็นในดวงตาคู่นั้นกลับไม่มีอยู่เลยแม้แต่น้อยหรงเถียนถามผู้ด้วยน้ำเสียงประหลาดใจคนผู้นั้นเป็นใครกันเหรอร่างที่ถูกเร่อเหยียนรั้งเอาไว้ในวงแขนแข็งทื่อทันทีเฟิงหมิงมองคนถามด้วยดวงตาไหวระริกและลำคอตีบตันจนพูดอะไรไม่ออกแววตาเหมือนคนแปลกหน้า แววตาเหมือนเห็นคนแปลกหน้าของหรงเถียนเป็นเหมือนมนต์ดำที่สาปให้ร่างของเขากลายเป็นหินใบหน้าขาวซีดที่ยิ่งซีดกว่าเดิมฉายแววเจ็บปวดและเปราะบางราวกับว่าหัวใจกำลังจะแตกสลายเป็นชิ้นๆที่จริงเร่อเหยียนได้ข่าวที่หรงเถียนสูญเสียความทรงจำมาก่อนหน้านี้ไม่นาน สูญเสีย ในคราแรกเขายังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ว่าเมื่อมาเห็นกับตาตัวเองอย่างนี้ให้รู้สึกพอใจนะเขาก้มหน้าลงมองท่าทางเจ็บปวดและสิ้นหวังของร่างข้างๆแล้วแกล้งพูดเสียงดังว่า เขาก็คือคนที่เจ้ารักที่สุดในชีวิตนี้หมิงอ๋องแห่งชีเลยอย่างไรเล่าคนคนนี้ก็คือหมิงอ๋องแห่งชีเลยอย่างนั้นเหรอหมิงอ๋องตายในสนามรบแล้วไม่ใช่เหรอหรงเถียนมองเฟิงหมิง แต่ว่าสายตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นเช่นเมื่อก่อนอีกแล้วแต่กลับเป็นสายตาของต้าอ๋องที่ใช้มองขุนนางธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง คนผู้นี้จะเป็นคนที่ข้ารักที่สุดในชีวิตได้อย่างไรเล่าคนที่ข้ารักที่สุดในชีวิตก็คือคนที่ช่วยข้าขึ้นมาจากธารน้ำคือคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับข้าคือคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาร่วมกับข้าคือคนที่มีบุญคุณกับชาวชีเล๋ยอย่างข้าอย่างไม่มีผู้ใดเปรียบ คนผู้นั้นคือสตรีที่มีความงามเป็นหนึ่งในแผ่นดินเหมยจีต้าอ๋องหนุ่มพูดด้วยเสียงอันดังก่อนจะเอื้อมมือไปทางด้านหลังเสียงฝีเท้าม้าดังแว่วมาให้ได้ยินก่อนจะตามมาด้วยเสียงม้าร้องและเสียงขยับตัวของเหล่าทหารเงาร่างคนผู้หนึ่งปรากฏขึ้นในอภรณ์สีแดงปรากฏกายขึ้นพลัน หญิงงามที่อยู่บนหลังอาชานั้นงามหยาดฟ้านางชักม้ามายืนเคียงข้างหรงเถียนและหันไปสบตากับต้าอ๋องหนุ่มพร้อมยิ้มอาชาที่นางขี่นั้นงามสง่าเพียงแค่มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นยอดอาชา ซึ่งจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจากไปหยุนที่เฟิงหมิงแสนจะคุ้นเคยและไปหยุนก็เป็นของขวัญที่หรงเถียนมอบให้กับเฟิงหมิงเสียงพิณบรรเลงเพลงโศกท่อนสุดท้ายเหมือนจะดังก้องอยู่ในหูเฟิงหมิงยืนนิ่งเหมือนเป็นใบไม้เหมือนเป็นใบ ในขณะที่ดวงตาจ้องมองภาพตรงหน้านิ่งหญิงงามในอภรณ์สีแดงที่เคลียร์คลออยู่ข้างกายหรงเถียนอย่างสนิทสนมบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าทั้งคู่รักกันลึกซึ้งเพียงไรฮองเฮาฮองเฮาฮองเฮาเหล่าทหารตีวงห้อมล้อมหรงเถียนและเหมยจีเอาไว้พร้อมยกดาบตะโกนก้องเสียงโห่ร้องดังกึกก้องจนอากาศสะเทือนดูท่าเหมยจีไม่เพียงแต่ช่วยหรงเถียนที่บาดเจ็บสาหัสและสูญเสียความทรงจำอีกทั้งยังช่วยแอบพาเขาหนีกลับมายังชีเล๋ยอย่างลับๆเท่านั้นนางยังได้รับตำแหน่งของฮังเฮาแห่งชีเล๋ยจากหรงเถียนอีกด้วยเหมยจีนั้นงดงามสมคำล่ำลือผิวของนางขาวผุดผ่องและเนียนละเอียดกระจ่างตาขนาดอยู่ห่างกันตั้งไกลคนบนเรือยังสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอบอุ่นนุ่มนวลในแฝงมาจากนางได้ หรงเถียนข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายยอมแพ้เสียมิฉะนั้นข้าจะฆ่าหมิงอ๋อง ฝ่ายตรงข้ามหัวเราะเสียงดังข้าไปถึงต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยยายต้องยอมแพ้เพียงเพื่อขุนนางคนเดียวด้วยเล่าท่วงท่ากริยาของเขาดูสง่างามสมเป็นต้าอ๋องยิ่งกว่าเมื่อก่อนเสียอีกเสียงหัวเราะอันสดใสนั้นดังเข้ามาในหูของเฟิงหมิง ได้แต่ยืนมองบุรุษบนหลังม้านิ่งสมองของเขาตันตื้อเข่าสองข้างเหมือนจะหมดเรี่ยวแรงพยุงตัวขึ้นมาเสียเฉยๆเขาเซไปด้านหลังช้าๆและทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดไว้บนท่อนแขนของเร่อเหยียนที่โอบร่างของตนเองอยู่ริมฝีปากก็แห่งหวีปรากฏรอยยิ้มบางๆก่อนจะสั่งเข้าฝั่ง พลพรายปฏิบัติตามคำสั่งของนายเหนือหัวไม่นานนักขบวนเรือก็แล่นเข้าหาฝั่งตรงหน้าช้าๆยิงหรงเถียนตะโกนสั่งทหารฝ่ายตนน้ำเสียงเฉียบขาดปราศจากวี่แววความลังเลลูกธนูจากทหารชีเล๋ยทหารยงเหยียนถูกปล่อยออกจากเกาทัณฑ์พร้อมกันและพุ่งเข้าหาเรือศัตรูธนูหลายดอกพุ่งตรงมายังเฟิงหมิงและเร่อเหยียนเฟิงหมิงไม่แม้แต่จะเบิกตาโพลงไม่แม้แต่จะคิดหลบราวกับว่าเขาเป็นเทพสวรรค์ที่ไม่แตะต้องอาหารบนโลก จึงไม่ทุกข์ร้อนใยดีกับอาวุธที่เหล่ามนุษย์ใช้ลมแม่น้ำพัดสวนดอกธนูจนเกิดเป็นเสียงหวีดหวิวซ้ำยังพัดผ่านไรผมตรงหน้าผากและชายแขนเสื้อของเฟิงหมิงให้ขยับไหวน้อยๆฟิวฟิวฟ้าฟิว รอ เร่อเหยียนชักดาบออกมาปัดลูกธนูให้เฟิงหมิงพร้อมแหงนหน้าหัวเราะลั่นและออกคำสั่งกลับค่าย ขบวนเรือรัดหลีหมุนหัวไปยังทิศทางตรงข้ามเพื่อกลับค่ายลูกธนูจากทหารชีเล๋ยทหารยงเหยียนยังคงพุ่งตามไม่ขาดระยะแต่ด้วยความที่ระยะห่างมีมากเกินไปลูกธนูส่วนใหญ่จึงพุ่งลงไปในแม่น้ำเสียการปะทะกันครั้งแรกเป็นเพียงการหยั่งเชิงเท่านั้นจึงไม่มีการโจมตีหรือตั้งรับอย่างจริงจังพอกลับไปถึงค่ายริมน้ำเร่อเหยียนก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เหมียวกวงและพวกนายพลทั้งหลายฟังทว่าแม้ว่า แผนใช้เฟิงหมิงในการบีบให้หรงเถียนยอมแพ้จะไม่ประสบผลสำเร็จแต่เขากลับดูมีทีท่าเบิกบานใจนัก จ้วนหานถามกันอย่างไม่เข้าใจเรื่องนี้เราใช้หมิงอ๋องบีบให้หรงเถียนยอมแพ้ไม่ได้เรียกได้ว่ากองทัพของเรากำลังเผชิญหน้ากับอันตรายครั้งใหญ่ซ้ำยงเหยียนก็ไปเข้ากับทางฝ่ายฉีเหลยเป็นผลเสียกับฝ่ายเราอย่างมหันต์เหตุใดต้าอ๋องถึงไม่ทรงกังวลพระทัยเลยแม้แต่น้อยล่ะเฝ้าพะยะค่ะ ดวงตาสุกสกาวราวกับหยดเงินของเหมียวกวงกรอกไปมาอยู่ชั่วครู่ก่อนที่เจ้าตัวจะยิ้มว่าเหตุใดเสด็จพี่จึงต้องทรงกังวลพระทัยด้วยเล่าขอเพียงแค่หมิงอ๋องยอมตัดพระทัยจากหรงเถียนก็ถือว่ามีค่ามากกว่ารัฐชีเล๋ยทั้งรัฐแล้วไม่ใช่หรือสมแล้วที่เป็นเหมียวกวงช่างรู้ใจพี่นักเร่อเหยียนอมยิ้วหรงเถียนนอกใจกับหญิงอื่นหมิงอ๋องย่อมเจ็บปวดสิ้นหวังอยู่แล้วรอสักพักที่เขาคิดตกก่อนก็ยอมอยู่ข้างกายข้าอย่างว่าง่าย <laughs> รัฐหลีของเราหากได้แขนขาอย่างหมิงอ๋องก็ยังต้องกลัวว่าจะรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งไม่ได้อีกหรือขอแสดงความยินดีด้วยเพคะเสด็จพี่หมิงอ๋องไม่เพียงแต่จะช่วยเสด็จพี่รวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งได้ ยังถือเป็นผู้ที่มีความรู้กว้างไกลอย่างหาตัวได้ยากเพราะเพียงแค่เสด็จพี่ให้คนเช่นนี้มาอยู่ข้างกาย ก็ไม่เท่ากับมีค่ามากกว่าสนมนางในทั้งวังหรอกหรือเพคะในสุดจัวหลานก็เข้าใจประโยชน์ของเฟิงหมิงอย่างชัดแจ้ง จึงได้แย้มยิ้มอย่างพอใจเขานิ่งไปสักพักแล้วถามขึ้นมาอีกว่าทว่าสถานการณ์การรบในเพลานี้คับขันนักศัตรูรอทำสงครามกับเราอยู่ที่อีกฝั่งแม่น้ำเรื่องนี้พระบาททรงจะคิดรับมืออย่างไรพะยะค่ะ เพลานี้ยังไม่เหมาะแก่การโจมตีรอยยิ้มบนใบหน้าเลือนหายเร่อเหยียนถอนหายใจพร้อมว่า ยงเหยียนรวมพลังผนึกกับชีเล๋ยซ้ำหรงเถียนก็ยังไม่ตายแถมหายดีแล้วเมื่อมีต้าอ๋อง ชีเล๋ยย่อมไม่ต้องการหมิงอ๋องอีกดังนั้นข้อได้เปรียบที่เคยเป็นของกองทัพหลีจึงไม่เหลืออีกแล้วในสถานการณ์เช่นนี้ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะ เร่อเหยียนมีความลุ่มลึกในหลักการรบแม้ว่าเขาจะทรนงตนทว่าก็หาไม่ใช่คนโง่ไม่เมื่อพิจารณาจากลักษณะชัยภูมิแล้วต้าอ๋องหนุ่มก็รู้ดีว่าการรบที่กินเวลานานย่อมไม่ผลดีแต่กองต่อกองทัพตนอีกอย่างการเดินทัพรอนแรมมาไกลครั้งนี้แค่เพียงเฟิงหมิงยอมตัดใจอย่างหรงเถียนได้อย่างเด็ดขาดก็เรียกได้ว่าไม่มาได้มาเสียเที่ยวและมีค่ากว่าการรบคณะแข้งหนึ่งเป็นไหนๆเขากำลังจะอ้าปากพูดต่อว่าถอนทัพเสียงรายงานกำลังขึ้นหน้าประตูเสียก่อน กราบทูลต้าอ๋องหมิงอ๋องทรงมีบัญชาให้กระหม่อมมากราบทูลว่าทรงประสงค์จะขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ จัวหลานเลิกคิ้วประหลาดใจทรงคิดตกได้ไวถึงเพียงนี้เชียวหรือ เร่อเหยียนขมวดคิ้วนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถ่ายทอดคำสั่งตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหมิงอ๋องสามารถเดินเข้าออกพลับพลาได้อย่างอิสระไม่ต้องอยู่แต่ด้านในแล้วเจ้าไปเชิญหมิงอ๋องให้มาพบข้าจำไว้ให้มั่นคอยเดินตามหมิงอ๋องเอาไว้อย่าได้ประมาทละทหารนายนั้นส่งเสียงรับบัญชาและรีบไปปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้านายเหมียวกวางทรุดตัวนั่งอยู่ที่โต๊ะกลมกลางพลับพลาขณะเอามาแต่เม้มปากเงียบราวกับอะไรครุ่นคิดอะไรบางอย่างทหารส่วนหนึ่งกำลังซ้อมรบกันอยู่ที่ราบด้านนอกพลับพลาตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพระอาทิตย์อยู่ตรงหัวควันไฟลอยขึ้นเป็นหย่อมๆพร้อมกับกลิ่นอาหารที่โชยมาตามสายลมเพราะว่าทหารแต่ละนายล้วนแต่มีท่าทางไม่กระปรี้กระเปร่าความฮึกเหิมในตอนแรกว่าจะต้องเป็นฝ่ายรบชนะอย่างง่ายดายหายไปไม่เหลือเค้ารอยเมื่อตาอ๋องแห่งชีเล๋ยปรากฏกายขึ้นอย่างสง่างามราวกับทวยเทพกลุ่มที่ใจฝ่อมากที่สุดคือทหารคนสนิทที่เคยเห็นเร่อเหยียนยิงธนูใส่หรงเถียนจนตกลงไปในธารน้ำมากับตาหากไม่เป็นเพราะสวรรค์คอยคุ้มครองต้าอ๋องชีเหลยจะมีชีวิตรอดกลับมาได้อย่างไรกันเล่าสงครามครั้งนี้น่ากลัวว่าจะไม่มีวี่แววชนะเป็นแน่แท้ทั้งสามคนที่อยู่ในพระพราต่างจมจ่อมอยู่ในความคิดของตัวเองเงียบๆเสียงฝีเท้าดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆก่อนที่ม่านหน้าพระพาจะถูกเลิกออกแล้วเฟิงหมิงก็เดินเข้ามาดวงตาเขาขาวซีดย่างเท้าไม่ค่อยมั่นคงนักซ้ำยังเดินช้าแสนช้าได้ดูท่าว่ามือทั้งสองคงจะเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งไม่ต่างจากเมื่อครู่นี้การเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือของหรงเถียน คงจะทำให้เฟิงหมิงซ้ำใจเจียนตายเมื่อเหมียวกวงรับสั่งให้ หมอประจำตัวจัดยาผ่อนคลายประสาทเอาไว้เพื่อต้องใช้ในยามฉุกเฉินเร่อเหยียนเจ้าเตรียมจะบุกเข้าโจมตีเมื่อไหร่เฟิงหมิงถามเป็นประโยคแรกทันทีที่เข้ามาในพลับพลาน้ำเสียงของเขาแหบต่ำแต่ว่าบ่งบอกถึงการตัดสินใจอย่างดีแล้วเร่อเหยียนหันไปสบตากับน้องสาวแวบหนึ่งก่อนจะตอบว่า เวลานี้สถานการณ์ไม่อำนวยคงจะปักหลักรบต่อไปไม่ได้เฟิงหมิงหลีตาพร้อมถามเสียงเย็นเจ้าคิดจะถอนทัพอย่างนั้นหรือ ถ้าหากไม่สามารถคิดแผนการรบอันล้ำลึกขึ้นมาได้ในตอนนี้แล้วก็จะต้องถอยทัพเพียงสถานเดียวเท่านั้น จัวหลานที่ยืนอยู่อีกด้านหนึ่งอธิบายเสริมว่าท่านอ๋องคงจะไม่คุ้นเคยกับการทำศึกนัก ภูมิประเทศของรัฐหลีส่วนใหญ่เป็นพื้นดินมีส่วนน้อยที่เป็นน้ำซ้ำยังไม่มีแม่น้ำขนาดใหญ่อย่างเช่นแม่น้ำอามันด้วยดังนั้นเหล่าทหารจึงไม่เชี่ยวชาญการรบทางน้ำเพลานี้ชีเหลยและยงเหยียนผนึกกำลังกันปักหลักอยู่อีกฝั่งหนึ่งทั้งสองรัฐต่างคุ้นเคยกับชัยภูมิแม่น้ำอามันเป็นอย่างดีถือว่าได้เปรียบกับฝ่ายเรามากนักถ้าอย่างไรใครบอกว่าจะรบทางน้ำเฟิงหมิงเอ่ยตัดประโยคของจัวหลานขึ้นมาอย่างไม่กลัวเสียมารยาทก่อนจะหลีตาพร้อมพูดต่อก็ย้ายสนามรบเสียสิรอให้ข้ามฝั่งไปได้ก่อนก็รบแค่นี้ก็ได้แล้วไม่ใช่หรือ กระแสน้ำเชี่ยวกรากถ้าหากสามารถข้ามแม่น้ำไปเปิดศึกได้เร็วเพียงนั้นแล้วก็บริเวณนี้จะถูกเรียกว่าชัยภูมิแม่น้ำวิปโยคได้อย่างไรเสียงหัวเราะเสนาะหูราวกับระฆังแก้วดังขึ้นหมิวกวงส่ายหน้าให้จั่วหลานน้อยๆพร้อมว่าท่านนายพลจั่วหลานอย่าเพิ่งมากความเลยดูท่าทางท่านอ๋องแบบนี้แสดงว่าจะต้องคิดแผนข้ามแม่น้ำอามันได้แล้วแน่ๆว่าแล้วนางก็หันไปมองเฟิงหมิงด้วยดวงตาพราวระยับไปด้วยรอยยิ้มพร้อมคิดในใจหมิงอ๋องหัวใจสลายไม่เหลือสิ้นดีจากที่รักแสนรักก็กลายเป็นแค้นแสนแค้นถึงกับจะวางแผนทำลายชีเล๋ยหรงเถียนเอ๋ยเจ้าคงคิดไม่ถึงสินะ ว่าแค่ลืมรักเก่ามีรักใหม่จะนำไปสู่หายนะได้ถึงเพียงนี้เร่อเหยียนเองมองเฟิงหมิงอยู่เงียบๆเฟิงหมิงส่งเสียงฮึในคอก่อนจะเบือนหน้าไปมองริ้วขึ้นในแม่น้ำอามันที่สะท้อนแดดเสียจนเป็นสีขาวเงิน ใบหน้างามบิดเบี้ยวเล็กน้อยไม่รู้ว่าเป็นเพราะนึกถึงภาพหรงเถียนโอบกอดเหมยจีที่ริมฝั่งขึ้นมาหรือไม่ทว่าวินาทีต่อมาเจ้าตัวก็พูดลอดไรฟันที่ผ่านมาพวกเจ้าอยากรู้กลศึกของข้ามาโดยตลอดวันนี้ข้าจะแสดงความสามารถให้พวกเจ้าได้เห็นกรณีการรบบนแม่น้ำโดยฝ่ายหนึ่งเชี่ยวชาญการรบทางน้ำในขณะอีกฝ่ายไม่เชี่ยวชาญการรบทางน้ำก็เกิดขึ้นบ่อยๆในสงครามมีชื่อหลายครั้งหากฝ่ายที่มีกองทัพแข็งแกร่งกว่าทว่าเหล่าทหารไม่เชี่ยวชาญการรบทางน้ำต้องการจะข้ามแม่น้ำก็ต้องใช้วิธีนำเรือใหญ่ที่มีมาต่อกันหมิวกวงร้องอุทานออกมาทันทีนำเรือใหญ่ที่มาต่อกันหรือด้วยความเป็นนางเป็นคนฉลาดจึงสามารถเข้าใจที่เฟิงหมิงพูดในเวลาอันรวดเร็วดวงตาของเด็กสาวเป็นประกายวาบก่อนจะหันไปมองเจ้าของแผนการด้วยสายตาชื่นชมแถมประหลาดใจเป็นผลพ้น นำเรือมาต่อกันอย่างนั้นหรือจัวหลานเอ่ยถึงถ้าเช่นนั้นเรือเหล่านั้นก็จะกลายเป็นสะพานชั่วคราวสินะเรือเหยียนตบโต๊ะ แล้วเอ่ยชมประเสริฐแท้ต่อเรือต่อเรือกลายเป็นสะพาน ด้านข้างซ้ายขวาก็จัดทหารถือโล่ป้องกันเกาทัณฑ์ข้าศึกตรงกลางก็ทหารเดินทัพผ่านไปช่างล้ำเลิศยิ่งนักเขาเดินไปข้างหน้าและจับไหล่เฟิงหมิงเอาไว้ว่านับว่าสวรรค์เข้าข้างรัฐหลีของเราแล้วจริงๆที่เร่อเหยียนได้รับความช่วยเหลือจากท่านอ๋องเช่นนี้หรงเถียนมันหักหลังความเชื่อใจของท่านอ๋องถึงกับสั่งให้คนยิงเกาทันใส่โดยไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีตเลยแม้แต่น้อยท่านอ๋องหันมาเข้ารัฐหลีเช่นนี้เรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุดแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววจะชนะจนต้องคิดจะถอยทัพกลับหลีแล้วแท้ๆแต่ว่าตอนนี้กลับมีเหมือนแสงสว่างมาฉายวาบอยู่ตรงหน้าทำให้ทั้งเร่อเหยียนเหมียวกวงและจั่วหลานต่างรู้สึกปรีดานักโดยเฉพาะจัวหลานที่ถือเป็นกุนซือคู่ใจของเร่อเหยียนไม่ได้ฟังแผนการของเฟิงหมิงและยังอดตื่นเต้นขึ้นมาไม่ได้นายพลหลีลุกขึ้นยืนและก้าวยาวๆประบงตรงหน้าเฟิงหมิงก่อนจะโค้งกายต่ำอย่างนอบน้อมอีกทั้งดวงตาที่ใช้มองอีกฝ่ายก็เต็มไปด้วยความเลื่อมใสพระปรีชาของท่านอ๋องนั้นวันนี้จัวหลานได้ประจักษ์ด้วยตาของตนเองนับถือนับถือนับถือแต่ว่าดวงตาเฟิงหมิงยังเต็มด้วยความเย็นชาเหมือนเดิมก็หันไปทางต้าอ๋องแห่งหลีช้าๆนี่คือแผนรบแรกที่ข้าคิดให้เจ้ามีชื่อว่าแผนสะพานเรือเจ้าจำไว้ให้ดีล่ะแผนสะพานเรือชื่อดีแท้เร่อเหยียนพยักหน้าและพูดต่อด้วยน้ำเสียงรื่นรมจากนี้เป็นต้นไปเจ้าจะเป็นหมิงอ๋องแห่งหลีทุกสิ่งทุกอย่างที่หรงเถียนสามารถให้เจ้าได้ข้าคนนี้ก็ให้เจ้าได้มากยิ่งกว่าหากเจ้าต้องการสิ่งใดข้าก็จะหามาให้เจ้าได้ทั้งสิ้น แผนสะพานเรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในยุคสามก๊กนะครับเพียงแต่แค่นำเหตุการณ์จริงนำเรือ มาต่อกันเพื่อกันโคลงทหารจะได้ไม่เมาคลื่นแต่ผู้แปลเห็นว่าต้นฉบับของเรื่องนี้หากนำเรือมาต่อกันเป็นสะพานให้ทหารเดินข้ามจะแปลว่าสะพานเรือ หากเจ้าต้องการสิ่งใดข้าก็จะหามาให้เจ้าได้ทั้งสิ้นขอบใจเฟิงหมิงยืนอยู่กลางห้องด้วยใบหน้าซีดขาวยิ่งกว่าขาวราวกับว่าเพียงแค่ผลักเบาๆร่างนั้นก็จะล้มลงไปกับพื้นทว่าดวงตาคู่สวยกลับเปล่งประกายไปด้วยความเชื่อมั่นในตนเองพาวระยับและรอยยิ้มบางๆดูมีเสน่ห์ดึงดูดสายตาผู้พบเห็นอย่างบอกไม่ถูกในที่สุดริมฝีปากคู่นั้นก็หยักเป็นมุมน้อยๆสิ่งที่ข้าต้องการคือประโยคนี้แหละแผนสะพานเรืออันเลื่องชื่อในประวัติศาสตร์อันยาวนานของจีนถูกเฟิงหมิงนำมาใช้อีกครั้งในยุคที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายยุคนี้จบตอนที่ 33 ครับขอบคุณครับ